เป็น ที่วัดมุนีนิรมิตนะครับอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับมีพิธีเปิดการแข่งขันเหมือนกันนะครับเป็นการประกวดตำข้าวเปลือกแบบโบราณครับโดยเกษตรกรชาวนาได้ทำการสาธิตการทำข้าวเม่าแบบโบราณโดยเริ่มตั้งแต่การนำข้าวเปลือกไปแช่น้ำนะครับก่อนนำมาคั่วในกระทะที่ร้อนจัด โดยใช้ก้านกล้วยเนี่ยคอยคั่วไม่ให้ข้าวเปลือกเนี่ยไหม้นะครับเพื่อให้ข้าวเปลือกสุกแล้วก็แตกพองตัวนะครับก่อนนำไปตำในครกไม้นะครับมีทั้งตำสักเดียวตำสักคู่นะครับรวมไปถึงจะมีการเต้นรำประกอบเพลงกันไปด้วยนะครับก่อนนำไปปรุงผสมมะพร้าวนะครับ
อืม ค่ะ
รวมไปถึงน้ำตาลนะครับเป็นข้าวเม่าทรงเครื่องซึ่งผู้เข้าแข่งขันของแต่ละหมู่บ้านเนี่ยจะมีอุปกรณ์สำหรับการแข่งขันประกอบไปด้วยนะครับครกสากกระด้งข้าวเปลือกนะครับมีเวลาทั้งหมด ยี่สิบ นาทีในการแข่งขันครับส่วนการให้คะแนนก็ดูจากการทำนะครับว่าทันต่อเวลาหรือเปล่าแล้วก็ความสะอาดด้วยนะครับ
นะคะคุณผู้ชมทางบ้านถ้าเกิดว่ามีประเพณีไหนที่อยากจะแนะนำ
ครับ
ของดีของเด่นเมืองไหนนะคะ เอส เอ็ม เอส เรากลับมาแล้วเห็นไหมส่งมาได้เลยนะคะที่ สี่หนึ่งห้า ห้าห้าห้าหก ค่ะ
ครับอ่ะ